สวัสดีครับ ชื่อบุญล้อมเต้าแก้วครับ ที่นี่ชื่อว่าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสวนล้อมศรีรินอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี มีพื้นที่ 20 ไร่ครับ เริ่มต้นจากเราปลูกข้าวอย่างเดียว ใช้พื้นที่ที่เนี่ย 20 ไร่ปลูกข้าว แล้วกลัวว่าจะไม่พอก็เลยไปเช่าเขาอีก 80 ไร่ สุดท้ายก็ยังต้องเป็นหนี้เขาอีก ปีพ.ศ. 2535 พ่อมีโอกาสได้ไปดูโครงการทฤษฎีใหม่ที่วัดมงคลชัยพัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ยมาทำโครงการตัวนี้ไว้ให้ดู พ่อก็ไปดูแล้วก็เลยเอากลับมาปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเอง พื้นที่ที่เช่าเขา 80 บวกกับของเรา20 ก็คือนา100 ไร่เนี่ยลดเหลือแค่ 20 ไร่ในพื้นที่ของเรา แล้วก็เริ่มปรับในแนวทางเรื่องปลูกแบบผสมผสานในพื้นที่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนหนึ่งของเรื่องของการจัดสรรพื้นที่ อันนี้ก็จะเป็นแปลงนาข้าว จาก 20 ไร่เนี่ยเราเหลือแปลงนาข้าวแค่ 4 ไร่ จากเมื่อก่อนเนี่ยคะนาเล็กๆ เอาไว้แบบว่ากั้นแปลงนาเฉยๆ แต่ตอนนี้เราก็ปรับให้หัวคะนาเนี่ยใหญ่ขึ้น ที่นี่เราทำหัวคะนาเนี่ยกว้างประมาณ 2 เมตรครับแล้วสูงประมาณ 1 เมตร เมื่อฝนตกลงมาในนาจะกักเก็บน้ำได้ เนื่องจากหัวคะนาเนี่ยใหญ่แล้วสูง บนหัวคะนาเราจะเอาพืชผักสวนครัวเนี่ยไปปลูกนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพริกกะเพรามะเขือโหระพามะเขือต่างๆนะครับเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกยี่หร่าอะไรเงี้ยครับเนาะ ก็จะปลูกบนหัวคะนาเนี่ยมีทั้งบวบทั้งถั่ว แล้วก็ไม้เด็ดยอดต่างๆเนี่ยไปปลูกในบนหัวคะนา เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าหัวคะนาทองคำ เนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยทุกคนต้องเอาข้าวไปขายข้าวเปลือกกิโลหนึ่งก็ 7-8 บาทเอง แต่ว่ามะเขือเนี่ยบนหัวคะนาเราเนี่ยกิโลละ 25 บาท 20 ถึง 25 บาท ขายข้าวกี่กิโล ถึงจะได้มะเขือ1กิโลเนี่ยเราลองมาคำนวณกันถ้าบนหัวคะนามีอาหารการกินมีพริกมีกะเพรามะเขือเนี่ยปลูกข้าวเนี่ยเราก็เอาข้าวไว้กินครับหรือถ้ามันเหลือเนี่ยก็ไปขายเราก็ไม่ต้องเอาข้าวไปแลกพริกกะเพรามะเขือกลับมา ผมมีโอกาสได้ไปเรียนรู้กับอาจารย์ยักษ์ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องได้ฟังแนวทางแล้วอาจารย์ยักษ์พูดถึงในหลวงรัชกาลที่9ซึ่งเด็กๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูเรื่องพวกนี้แบบว่าจริงจังแต่พอได้เรียนรู้กับอาจารย์ยักษ์แล้วก็ได้เห็นพระองค์ท่านทำอะไรหลากหลายก็เลยกลับมาเริ่มศึกษาตัวนี้แล้วก็เริ่มมองแนวทางที่จะเดินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงพอเราเริ่มศึกษาเริ่มเข้าใจเริ่มปรับวิธีคิดก็เริ่มต้นจากการปลูกไว้กินในพื้นที่ของเราแล้วก็เก็บมากินเสร็จแล้วเรากินในครอบครัวของเราไม่หมดเราก็เอาตัวนี้ครับออกไปจำหน่ายออกไปขาย ที่บ้านชอบกินชะอมก็เลยเอามาปลูกไว้ประมาณสัก 20-30 ต้นเนี่ยก็ตัดกินไม่ทันแล้วนะครับแล้วก็ยังมีกะเพรามียี่ลาเนี่ยแค่ปลูกแค่10 กว่าต้นเนี่ยยังกินไม่ทันเลยเนี่ยเพราะว่ามันออกดกมากใครไปใครมาก็อยากกินก็ตัดเอาไปกินกันครับคือเราเน้นเรื่องของการแจกก่อนทำบุญก่อนแล้วสุดท้ายอ่ะค่อยเอาไปขายมีมะนาวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปลูกแบบผสมผสานใส่กันเข้าไปอยากกินผักบุ้งก็ปลูกผักบุ้งไว้กินอยากกินขี้เหล็กก็เอาขี้เหล็กมาปลูกแล้วตอนนี้รายได้จากขี้เหล็กเนี่ยก็ถือว่ารายได้ดีอยู่นะครับเนื่องจากว่าพอเราต้มเนี่ยเราไปส่งกับแม่ค้าแกงโดยตรงเนี่ยเขาก็ให้กิโลละ40แล้วเขาสั่งเนี่ยวันหนึ่งอ่ะก็10กิโลรายได้ของขี้เหล็กอย่างเดียวเนี่ยวันละ400แล้วคือผสมผสานมีกะเพราออกไปมั่งมีพริกออกไปมั่งมีมะเขือออกไปมั่งมันมีความหลากหลายของอาหารที่เราทำออกไปแล้วก็เอาไปจำหน่ายที่นี่ก็เลยมีรายได้แบบเข้ามาโดยไม่ติดขัดนะครับปลูกแบบผสมผสานข้างบนก็ไม่มีสแลนหรอกครับเอาค้างบวบค้างถั่วเนี่ยเลื้อยให้เขาเนี่ยมาช่วยคุมพวกผักต่างๆด้วยด้านล่างเพราะฉะนั้นเขาจะอยู่เกื้อกูลกันครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของอาหารถ้าเรามีอาหารการกินอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราไม่เดือดร้อนเพียงแค่ว่าเราจะบริหารการจัดการในการปลูกอย่างไรแค่นั้นเองแล้วก็เลือกชนิดของพืชเนี่ยเอามาปลูกพืชแล้วเนี่ยสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เองได้ต่อเนื่องเนี่ยถ้าเราไม่มีเมล็ดพันธุ์เองเราต้องไปพึ่งการตลาดอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะอยู่ไม่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเราจะต้องเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อเอาไว้ขยายพันธุ์แล้วก็แจกจ่ายให้กับคนอื่นเนี่ยเอาไปขยายพันธุ์ต่อการเกษตรก็คือการลงทุนซึ่งเยอะมากทั้งปุ๋ยทั้งยาทั้งอะไรเกษตรกรถึงไปไม่รอดแล้วก็อยู่ไม่ได้ไงแต่ถ้าเราเอาภูมิปัญญาเก่าๆเนี่ยกลับมาปรับใช้กับชีวิตเรื่องของการทำการเกษตรเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ครับมันเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดแล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยอยู่รอดด้วยสถานการณ์ต่างๆเนี่ยได้ดีอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปลูกอย่างเช่นมะขามพวกไม้ผลต่างๆครับของเราก็จะมีมะยงชิดมี ลำไยนะครับมีมะม่วงอยากจะกินอะไรเราก็ปลูกกันนะครับเนาะแล้วก็มีทั้งไม้เด็ดยอดพวกผักติ้วมะตูมแขกอะไรพวกนี้ครับแล้วโซนเนี้ยเราก็กั้นเป็นคอกสำหรับเอาไว้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วยครับเนาะเป็ดก็จะปล่อยอยู่ในคลองก็จะปล่อยให้เขาไปหากินพอตอนเย็นเขาก็จะเข้าคอกมาแล้วก็เราก็ปิดเล้าพวกไก่พวกนี้ก็เราก็เลี้ยงไว้ในเล้าไว้ครับปกติเราอยากปล่อยแต่ว่าพอดีว่าเรามีการห่มดินด้วยอะไรด้วยไก่พวกนี้ก็จะไปคุ้ยเขี่ยเราก็เลยล็อกไว้เป็นกรงๆไว้เพราะว่าการเรื่องของการไปคุ้ยเขี่ยปลูกโรงเรือนเนี่ยใต้ร่มเงาของไม้ใหญ่ไม้ป่าเนี่ยครับปลูกแบบผสมผสานมีทั้งไม้ป่าไม้ผลไม้เด็ดยอดแล้วก็พวกพริกกะเพรามะเขือก็จะปลูกในบริเวณเดียวกันไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะสำหรับการทำการเกษตรเพราะว่าเราปลูกแบบไม้5ระดับป่า3อย่างให้ประโยชน์ถึง4อย่างครับเรื่องของพื้นที่เนี่ยเราไม่ได้วางว่าไม้ผลต้องอยู่โซนนี้นะไม้ป่าต้องอยู่โซนนี้พวกสวนครัวต้องอยู่โซนนี้ที่เนี่ยเราปลูกแบบผสมผสานกันเลยอยากจะมาเก็บกะเพราเก็บมะเขือมาโซนนี้ก็เจออยากจะเก็บพริกเก็บมะเขือฝั่งนู้นก็เจอเพราะฉะนั้นเมื่อไปตรงจุดไหนเนี่ยก็จะมีอาหารการกินเนี่ยอยู่กระจายตามบริบทของพื้นที่ไปหมดแล้วอีกอันหนึ่งเรื่องของการกระจายน้ำนะครับเราใช้เรื่องของคลองไส้ไก่เนี่ยขุดลัดเลาะไปกับพื้นที่เนี่ยแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีน้ำให้กับต้นไม้เนี่ยได้ทุกพื้นที่ครับ ที่นี่เราก็นำเอาเรื่องของมูลสัตว์ต่างๆที่เราเลี้ยงไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวอย่างเงี้ยครับเอามูลสัตว์เนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยหมักแห้งที่นี่เราก็ทำปุ๋ยขึ้นมาเองครับใช้เองเป็นเขาเรียกว่าปุ๋ยหมักแห้งนะครับแล้วก็ยังทำเรื่องของน้ำหมักจากเศษอาหารน้ำหมักจากจุลินทรีย์หน่อกล้วยต้นกล้วยหรือพืชรสจืดก็ทำเป็นน้ำหมักและอีกอันนึงอ่ะสระบุรีนะครับเนาะมีจุดเด่นก็คือว่าเราอ่ะมีโคนมค่อนข้างเยอะแล้วน้ำนมที่มันเป็นน้ำนมเสียเนี่ยที่จะต้องเอาไปทิ้งเนี่ยเราก็เลยเอาน้ำนมที่เขาจะทิ้งเนี่ยเอามาทำเป็นน้ำหมักน้ำนมซึ่งเอามาใช้กับต้นไม้ใช้กับนาข้าวหรือว่าจะเป็นพืชทางการเกษตรเนี่ยธาตุอาหารในน้ำนมเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วก็ฉีดพ่นไปเนี่ยทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตดีมากเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราเอาของเสียที่อยู่ในจังหวัดสระบุรีหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าในบ้านของตัวเองเนี่ยมาทำให้เกิดประสิทธิภาพดีขึ้นแล้วก็เอาไปเลี้ยงพืชเนี่ยอันนี้เราก็ลดต้นทุนลงมาครับ แนวทางของทุกคนเนี่ยเราคิดเรื่องเงินกันเป็นหลัก เวลาจะปลูกอะไรเนี่ยเอาการตลาดมานำโหดูการตลาดว่าเขาปลูกอะไรก็ไปเอาอันนั้นมาปลูกเสร็จก็ต้องเอาผลผลิตที่ไปดูเข้ามาเนี่ยเอาไปขาย แล้วก็ไปซื้อของที่ชอบกิน อันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าไม่ควรทำปลูกของกินที่เราชอบในแปลงของเรา เพราะฉะนั้นในแปลงของเราเนี่ยเราจะปลูกของกินที่เราชอบกิน เมื่อปลูกของกินที่เราชอบกิน เราก็จะกินของนั้นๆ โดยไม่ต้องไปซื้อหา บางคนบอกว่ามาที่เนี่ยไม่เห็นอะไรเป็นหลักเลย จะขายอะไร ผมบอกว่าไม่ได้ปลูกพวกนั้นไว้ขายครับ ผมปลูกไว้กินทุกอย่างเลยครับพริกกะเพรามะเขือโหระพา ผมชอบกินมะม่วงก็ปลูกมะม่วงเขียวเสวยไว้2ต้น ปลูกอย่างละต้น2ต้นครับ แล้วก็ปลูกให้เกิดความหลากหลาย ถ้าพูดถึงเรื่องของการขาย ผมไม่ได้ขายของจำนวนหนึ่งอย่างแล้วจำนวนเยอะๆแต่ผมมีผลผลิตมีความหลากหลาย แม่เนี่ยก็จะเก็บพวกของต่างๆเนี่ยออกไปอย่างละ10ถุง10ถุง10กว่าถุง12ถุงอะไรเงี้ยครับทำเป็นถุงละ10บาท เวลาคนที่มาซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้หลายอย่าง ถ้าผมมีแตง100กิโลแล้วเอาไปนั่งขาย100กิโลเนี่ยไม่สามารถขายแตงหมดภายในวันนี้100กิโลแต่วันนี้แม่เอาพริกออกไป10ถุงมะเขือกะเพราอย่างเงี้ยครับ ใช้เวลา1ชั่วโมงหมดครับเพราะว่าคนที่มาเลือกซื้อเนี่ยสามารถเลือกได้หลายอย่าง และมีจำนวนที่ไม่ได้มากเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเอาออกไปขายได้ทุกวัน แม่ขายของได้วันละพันกว่าบาทเนี่ยทุกวันครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่ไม่ต้องซื้อผักซื้ออะไรเข้ามา เพราะว่ามันมีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดกลายเป็นว่ามันจะเป็นเงินเก็บ ซึ่งเงินออกเนี่ยน้อยกว่า นี่คือหลักที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยวางรากฐานให้กับเกษตรกรทุกคนที่อยากจะมาทำเรื่องนี้ ไม่ได้พาไปทำเกษตรตาโต ต้องขายให้ได้ผลผลิตให้ได้กำไรเยอะๆ แล้วก็ต้องกลับมาซื้อกิน อันนี้มันไม่ใช่เกษตรทฤษฎีใหม่หรือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พระองค์ท่านวางรากฐานไว้ให้ แต่ทุกคนตีความหมายผิดเนื่องจากความไม่เข้าใจแค่นั้นเองศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสวนล้อมศรีลินเนี่ยเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาศึกษาดูงานมาเรียนรู้มาเดินดู ไม่มีวันหยุดราชการ สามารถเข้ามาได้ทุกวัน ช่องทางในการติดต่อก็คือเบอร์ผมเลยครับ 0890501812 หรือพิมพ์ชื่อบุญล้อมเต้าแก้วใน Google Map เลยครับ ก็จะนำทางมาที่นี่ครับ เข้ามาเนี่ยก็จะสามารถเรียนรู้มาเดินดูได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ สามารถมาเรียนรู้กันได้ครับ